เดี๋ยวรอการติดต่อไปที่สายของคุณโจ๊กสักครู่หนึ่ง และก็มีข้อความเข้ามานะครับทาง 4276995 โดยการพิมพ์ G แล้วก็ตามด้วยข้อความครับส่งเข้ามาบอกว่าผมมีเรื่องน่ากลัวมากครับ แต่ไม่เคยเล่าให้ใครฟังสักครั้งถ้ามีโอกาสก็อยากจะเล่านะครับเมื่อกี้ส่งเรื่องให้ทางน้องอาร์มไปแล้วนะครับให้เบอร์ติดต่อกลับมาเรียบร้อยด้วยเดี๋ยวให้น้องอาร์มลองติดต่อกลับไปที่สายนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วตอนนี้ดูเหมือนว่าเราจะติดต่อกับสายของคุณโจ๊กได้เรียบร้อยมาติดตามฟังเรื่องนี้กับเป็นเรื่องต่อไปเลยครับสวัสดีครับคุณโจ๊ก
ค่ะสวัสดีค่ะคุณแจ๊ค
อ้าวผมนึกว่าเป็นผู้ชาย
<laughs> ผู้หญิงค่ะ
<laughs> อ๋อคุณโจ๊กเป็นผู้หญิงเนาะนะฮะคุณโจ๊กตอนนี้โทรศัพท์มาจากแถวไหนครับ
ค่ะ พระประแดงสมุทรปราการค่ะ
อยู่แถวสมุทรปราการนะครับแล้วก็ฟัง
ค่ะ
The Ghost Radio ผ่านช่องทางไหนครับเนี่ย
ก็มีฟังทางมือถือก็ทางอินเทอร์เน็ตนะคะ
ทางแอปพลิเคชันทางอินเทอร์เน็ตนะ
ค่ะ
ฮะสัญญาณการรับฟังชัดเจนดีไหมครับ
ชัดเจนดีค่ะ
นะฮะผมขออนุญาตถามอายุได้ไหมครับฟังจากน้ำเสียงน่าจะเป็นรุ่นพี่ผมแน่นอนเลย
ได้ พี่แน่นอนค่ะ
ฮะคุณโจ๊กปัจจุบันนี้อายุ
47ค่ะ
47 ปีเรียกพี่โจ๊กดีกว่า
เรียกได้ค่ะ
นะฮะขออนุญาตนะครับพี่
ค่ะ
โจ๊กมาพร้อมกับประสบการณ์ที่เกิดขึ้นในกรุงเทพมหานครนี่แหละ
ใช่ค่ะ
นะฮะที่บอกว่าเป็นเรื่องของเธอคือใคร
ค่ะ
เป็นยังไงครับพี่โจ๊กเรื่องนี้เชิญเลยครับ
เป็นประสบการณ์ตรงเลยนะคะจริงๆที่เป็นคนที่เกิดวันเสาร์
ครับ อือหือ
เขาบอกว่าคนเกิดวันเสาร์นี่ดวงแข็งไม่ค่อยเห็นถูกไหมคะ
ใช่ ใช่ครับ
ทีนี้ ย้อนไปเมื่อประมาณสัก17-18 ปีที่แล้วนะคะ
ครับ
พี่เคยทำงานอยู่บริษัทแพ็คลิง
อือหือ
แพ็คลิงรู้จักไหมคะเพจเจอร์
แท็ก โอ้โหผมทันครับผมแต่เด็กสมัยนี้อาจจะไม่รู้จัก
ค่ะ
<laughs> ฮะ
ทำงานอยู่ที่บริษัทนี้นะคะ
ครับ
ทีนี้ สมัยก่อนเนี่ยตึกที่พี่ทำงานอยู่เนี่ยพี่จะอยู่ชั้นล่างชั้นที่หนึ่ง
ครับ
เขาเข้าไปตึกเนี่ยมันจะเป็นชั้นหนึ่งแล้วมันก็ขึ้นเข้าไปในออฟฟิศมันก็จะเป็นชั้นลอยขึ้นไปอีกชั้นหนึ่ง
ครับ
นะคะ ทีนี้ ช่วงนั้นนะคะพี่ก็รู้จักพี่ก็เป็น supervisor อยู่แผนกหนึ่ง
ครับ
นะคะ พอดีพี่เขาอะเกิด เขาขับรถไปนะคะเขาเกิดอุบัติเหตุ
อืม ครับ
ตัวพี่เขาลูกเขาเสียชีวิตส่วนแฟนเขารอดนะคะ
อืมอืม
เสร็จแล้วว่า คือพอพี่แกเสียเนี่ย คือแกจะเฮี้ยนมากก็คือว่า
ครับ
ก็ พี่ที่อีกแผนกนึงเป็นซุปเหมือนกันนะคะก็สนิทกับแกก็คือเขาเล่าว่าเหมือนแกไปหาพี่เขาอีกคนเนี่ยทุกคืน
อืม ครับ
ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งพี่นั่งทำงานประมาณสัก6 โมงเย็นนะคะ
อืม
พี่นั่งเสร็จเนี่ยมันก็พี่ไปเดินไปถ่ายเอกสาร
ครับ
ทีนี้ถ่ายเอกสารเนี่ย ชั้นลอยเนี่ยถ้าเดินเข้าไปลึกเข้าไปมันจะแผนก ERP คือแผนกคอมพิวเตอร์นะคะ
อืม
พอเข้าไปในสุดจะเป็นห้องน้ำ
ครับ
พี่ก็ยืนถ่ายเอกสารแล้วก็ยืนถ่ายไปแล้วหันไปทางขวามือของตัวเองนะคะมองเข้าไปตรงแผนก
อืม
ERP พี่ก็เห็นผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลัง
อืม ครับครับ
ให้พี่
อืม
ทีนี้ต้องบอกก่อนว่าพี่คนที่เสีย กับพี่อีกคนหนึ่งที่พี่รู้จักเขาจะอยู่แผนกเครื่องเพจเจอร์นะคะ
ครับ
เขาจะไว้ผมลักษณะ ตรงเดียวกันเลยก็คือจะยาวปะบ่าดัดหน่อยๆหยิกๆนะคะแล้วชอบใส่เสื้อสูทจะเป็นสูทสีน้ำเงิน
อืม ครับ
คือพี่สองคนเนี้ยเขาจะสไตล์การแต่งตัวเหมือนกันทรงผมเหมือนกัน
อืม
พี่ยืนถ่ายเสร็จพี่ก็หันหน้าไปทางขวาอย่างที่บอกพี่ก็เห็นมีผู้หญิงคนหนึ่งยืนหันหลังให้พี่หันหน้าเข้าไปข้างใน
อืม ครับ
พี่ก็มองไปพี่ก็ไม่ได้นึกอะไร เสร็จ แล้วพี่ก็ถ่ายเอกสารเสร็จก็กลับไปนั่งที่โต๊ะ
อืม
เสร็จแล้วก็โทรศัพท์ขึ้นไปหาพี่คนหนึ่งที่บอกเขาไว้ผมทรงเดียวกันเขาจะอยู่ ชั้นประมาณชั้น20 21ข้างบน
ครับ
ถามพี่ว่าพี่เมื่อกี้ที่พี่ได้ลงมาข้างล่างหรือเปล่าที่ชั้นลอยหรือเปล่า
อืม
พี่ก็บอกไม่ได้ลงนะ
อ้าว
พี่ก็เอาแล้วนึกเอะ
อืม
ใจเสร็จ ก่อนที่แล้วพี่ก็เลยโทรเข้าไปแผนก ERP ที่บอกที่อยู่ข้างในบอกว่าเมื่อกี้มีพี่ผู้หญิงเดินเข้ามาในนี้ไหม
ครับ
เขาบอกไม่มีใครเดินเข้ามา พี่ก็หลอกในใจเอาแล้วเล่น เล่นเราแต่หัววันเลยเพราะตอนนั้นมันเพิ่งจะ6
อืม
โมงกว่า
ครับ
พี่ก็เลยนึกว่าสงสัยต้องเป็นพี่เขาแน่ๆเลย
อืม
พี่ก็ มาแต่วันเลยนะ
ครับ
คือพอพี่เขาเสียไปปุ๊บเนี่ย คนพนักงานอ่ะ จะรีบกลับเนี่ยที่อยู่ชั้นเดียวกับพี่อ่ะเขาก็จะรีบกลับบ้านเลย5 โมงปุ๊บนี่กลับกันหมดเลย
อืมอืม ครับ
แทบจะไม่มีใครอยู่เพราะว่า พี่เขาอ่ะ จะเขียนอย่างที่บอกอะค่ะ เขาเป็นคนที่แบบตั้งใจมากพอดีช่วงนั้นจะมีไปสัมมนาที่พัทยาพอดี
ครับ
พี่เขาตั้งใจที่จะไปงานนี้ จริงๆแล้วพอเสร็จพอไปปุ๊บเนี่ยก็มีพี่คนที่บอกสนิทกับเขาก็บอกว่าเห็นเขาอะนั่งอยู่ในห้องประชุม
อืม ครับ
คนที่เกิดที่ต้องพักอยู่กับพี่เขาปรากฏว่าไม่กล้าอยู่ต้องย้ายไปนอนอีกห้องนึง
อืม อืม
ห้องแล้วห้องนั้นนะที่บอกว่าที่ต้องไปพักกับพี่เขาด้านหันหน้าเข้าหาภูเขาเขาก็
ครับ
กลัวกันใหญ่เลยก็คือก็ปล่อยห้องว่างแล้วก็
ครับ
ไม่กล้าอยู่ก็คือไปรวมกันอยู่ในห้องอื่น
อืม
และเสร็จพอถึงวันเผาปรากฏว่า ก็บอกว่ามีคนเห็นพี่เขาอะยืนจูงมือกับลูกอะยืนอยู่หน้าวัด
อืม
ค่ะ แล้วหลังจากนั้น หลังจากพี่คนนี้เขาเสียไปอ่ะปรากฏว่า ผู้จัดการที่บริษัทเขาก็
ครับ
ไปดูดวงอะไรประมาณนี้เขาบอกเนี่ยเดี๋ยวจะมีตายอีกนะ
อืม ครับ
แต่พอหลังจากนั้นไม่นานเนี่ยก็มีตายจริงๆแต่ว่าพี่คนนี้เขาป่วยตาย
อืมอืม
เขา ไม่ได้อุบัติเหตุ
ครับ
ก็คือหลังจากนั้นเขาก็มีการทำบุญบริษัท
อืม ครับ
ทำเหมือนทำไปเลยอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
เดี๋ยวจะมีตรงตายเลยอีกอะค่ะ
อ่าฮะ
ปรากฏหลังจากนั้นไม่นานพี่ก็ออกมาจาก บริษัทไปทำงานที่อื่น ก็เรื่องไม่ค่อยยาวเท่าไหร่ก็จะสั้นประมาณนี้ค่ะ
อ๋อแล้วก็คือตกลงไม่รู้ว่าเธอคนเนี้ย
ค่ะ
เป็นใคร
ค่ะ แต่ถ้าพี่สันนิษฐานเอาก็คือเป็นคนที่พี่ที่เขาเสีย
ฮะฮะ อ
เพราะว่า
ื
ก็พี่โทรไปหาพี่ที่บอก
ม
ลักษณะ ไว้ผมทรงเดียวกันใส่เสื้อเหมือนกันสไตล์การแต่งอ่ะเขาบอกเขาไม่ได้ลงมา
ครับ ครับ
ถ้าเขาไม่ได้มาก็ต้องเป็นหมายถึงที่คนที่เสียไป
อืมอืม
ค่ะ
ฮะอ๋อ อ๋อก็น่าจะเป็นประมาณนั้นคือเขาไม่ได้ลงมาแต่ลักษณะคือการแต่งตัวของเขาทั้งคู่เนี่ยมันเหมือนกันอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ เหมือน ใช่ผมก็ไว้ทร้งเดียวกันใส่ชอบ้ใส่
โอ โอ
สูทสีน้ำเงินเหมือนกัน
ครับ
ค่ะเหมือนกันเลย
ซึ่งเขาก็ยืนยันว่าเขาไม่ได้ลงมาแน่นอน
เขาไม่ได้ลงมาเขาบอกเขาอยู่ข้างบนเพราะตอนที่พี่โทรไปอ่ะ
อ่า ครับ
ก็ไม่กี่นาทีหลังจากที่เห็นนะคะ
อืม ฮะฮะ
ซึ่งก็ไม่น่าจะเป็นเขาเขาไม่ได้มา
มันเป็นไปได้ไหมครับพี่ว่าเป็นอาจจะเป็นชุดยูนิฟอร์มด้วยป่ะที่เห็นอย่างนั้นนะฮะ
มันไม่ใช่ยูนิฟอร์มอะค่ะมัน
อืมอืม
คือ supervisor เขาจะมีเสื้อสูท
ครับ
เหมือนกันเขาก็จะใส่แบบนี้
อ่ะฮะ อ่า
แต่ที่แปลกคือผมมันเหมือนกันอะคือผมทรงเดียวกันเลย
ผมเหมือนกัน ทรงนั้นเลย
ทรงนั้นเลยยาวปะบ่าแล้วดัดอะ
อื ม อ๋ออ๋อแต่ที่สำคัญคือ ไม่ได้เห็นหน้า
ไม่เห็นเขาหันหน้าเข้า
เห็นแต่ข้างหลังอื
พี่ยังนึกในใจเลยถ้าเขาหันมาเขาหันมาทางหน้าพี่
ม ครับ
คงช็อก
ครับครับ
เพราะว่าฟังจากที่เขาเล่าแล้วว่าเขาเห็นกัน
อื ม
น่ะ
อืม
แต่ก็เอ้ยมันก็แปลกใจที่ว่าเพิ่งจะ6 โมงเย็นเท่านั้นเองอ่ะยังไม่ดึกเลย
ครับ ครับ อืม
พอพี่เขาแบบมาวันเลยอ่ะ
โอ
จ้ริงๆพี่กับพี่คนนี้ก็ไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่
ครับครับ
เขา ก็เคยคุยเคยอะไรอะค่ะว่าจะไม่ค่อยสนิทนะ แต่อยู่ชั้นล่างเหมือนกัน
อืม ครับ โอ
แต่เห็นคนเห็นเขาเยอะอะค่ะ
้ ฮะฮะแ
พอ 5 โมงเป้งกลับบ้านเลย
ล้วเป็นอย่างนั้นอยู่อีกนานไหมฮะ
พนักงานกลับหมด ก็เป็นอยู่พักหนึ่งอะค่ะที่ว่าเห็นนะคะ
อืม อืมอืม
คือเป็นช่วงที่ ตอนเสียเสร็จก็เผาเสร็จไปนี่อีกระยะหนึ่งเพื่อนที่สนิทกับเขาก็คือจะเห็นก็คือเขาไปหาที่บ้านไปยืนหน้าบ้าน
ครับ อืม อืม อืมอืม
ไปเรียก คนอื่นจะยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่แต่เพื่อนสนิทเขาก็เห็นนะคะเห็นบ่อยเป็นอยู่พักหนึ่ง
ครับ อืม ครับ โอ้โห
ค่ะ
โอ้แต่เรื่องเหมือนกับเขาก็ยังเหมือน
เขาห่วงงานมากเขารักงานมากใช่
เออ เออผมกำลังจะบอกว่า เหมือนเขายังจิตเขายังต้องการที่จะมาทำงานอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ใช่ค่ะเหมือนว่า คือตอนก่อนเสียนี่เขาจะไปสัมมนาวิทยาเหมือนจิตเขายังผูกพันกับเรื่องงาน
ครับ อืม
ค่ะ
อืมอืม
ถึงเขาเสียแล้วจิตเขาก็ยังไปที่งานที่สัมมนาเพราะว่าพี่ที่สนิทกับเขาเห็นว่าเขานั่งในห้องประชุมด้วย
เออ ครับ เออเผลอๆตอนที่เราเห็นเขาอะฮะเขาอาจจะยังไม่รู้ตัวด้วยว่าเขาเสียแล้วอะ
อาจจะเป็นไปได้เพราะว่าก็
อืม
ไม่กี่วันนะคะ
ครับ
ไม่นานเท่าไหร่อะค่ะ
อืมอืม
ที่เสียไปแล้วคนเห็นกันนะคะ
ครับ เพราะว่ามันเป็นการเสียแบบอุบัติเหตุใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
โอ้นั่นแหละอาจจะไม่เขาเรียกว่าไม่รู้ตัว
ใช่ค่ะ
ครับโอ้นะฮะได้ครับนั่นคือประสบการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะครับพี่โจ๊ก
ค่ะ
นะครับ
เดี๋ยวพี่ถามเรื่องสั้นๆอีกสักนิดนึงได้ไหมคะ
ได้สิครับ
พี่อย่างที่บอกว่าพี่ไม่คิดว่าพี่จะเห็นนะคะอันนี้เป็นประสบการณ์แรกที่เล่าให้ฟัง
อืม ครับ
แต่อีกประสบการณ์หนึ่งอันนี้ไม่เห็น
อืม
แต่รู้สึก
ครับ
คือเมื่อสัก 3 4 5 ปีก่อนนะพี่ไปนอนที่อพาร์ตเมนต์ของพี่รู้จักแถวศาลายานะคะ
อือฮึ
ที่บ้านที่อพาร์ตเมนต์พี่เขาก็คือจะมี คล้ายๆไงแท่นพระ
ครับ
อะค่ะรูปปั้นพระมีรูปปั้นเทพ
อืม อืม
มีพระเป็นส่วนใหญ่อะค่ะ
ครับ
แล้ววันนั้นนะพอดีน้องที่ทำงานพี่เขานำกุมารทองของเขามาฝากพี่เขาไว้ที่นี่
อืม ครับ ครับ
พอดีพี่ไปที่นี่พี่ไปนอนค้าง พี่ก็เป็นถามจริงพี่กลัวผีไหมพี่กลัวชอบฟังแต่กลัว
ครับ
คือเราก็กลัวเหมือนกันเพราะเขาให้พี่นอนตรงหน้าเนี่ยหน้าพระหน้าเทพหน้ากุมารทองเนี่ยนอนตรงเนี้ย
อืม ครับ
แล้วพี่เขานอนในห้อง ในใจพี่ก็ ไปนอนที่ไหนพี่ก็ต้องขออนุญาตอยู่แล้วว่านี่มานอนขออนุญาตนอนนะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ปรากฏว่า พี่ก็นอนไป ก็อย่างที่เคยฟังคนอื่นเขาเล่าว่าการขึ้นหลับขึ้นตื่นเป็นยังไงเมื่อก่อนฟังเขาแล้วพี่ก็ไม่เข้าใจหรอกว่ามันเป็นยังไงอันนี้มาเจอตัวเองถึงรู้ว่าไอ้อารมณ์เนี้ยมันคืออารมณ์ไหน
ครับ อืม ครับ อ่าฮะ
ขึ้นหลับขึ้นตื่นก็คือแบบ มันจะหลับก็ไม่เชิงมันจะฝันก็ไม่ใช่อ่ะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
ถูกป่ะคะ
อ่าฮะใช่ครับ
เสร็จ มีความรู้สึก ในความรู้สึกมันบอกเองว่ากุมารทองอ่ะ
อืม
เขามาดึงผ้าที่พี่ปูอ่ะนอนดึง
ครับ
ในความรู้สึกเห็นแต่มือ
อืม
ไม่เห็นนะคะในความรู้สึกเห็นแต่มือดึงผ้าพยายามจะไม่ให้พี่นอน
ครับ อืม
แล้วพี่ก็จะพยายามบอกเขาว่า พี่ขอนอนหน่อยขอนอนหน่อยนะ
ครับ
ขอนอนแค่คืนเดียว ไม่ได้มาทำอะไรนอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ไป มีความรู้สึกเขาดึงผ้าอยู่พักหนึ่งอ่ะ
อืม ครับ
น่าจะอยู่สักประมาณ15 นาทีอ่ะ
อืม
ดึงดึงดึงพี่ก็ในปากพี่ก็จะพูดไปขออนุญาตหน่อยนะขอนอนหน่อย จนพักหนึ่ง จนหยุดดึงแล้วพี่ตื่นอ่ะ
ครับ
พี่ก็มาดูนาฬิกาว่าตอนนั้นกี่โมงปรากฏว่ามันเที่ยงคืน
อืม
ในใจพี่นะกลัวกลัวมาก คือกะจะไปเรียกพี่เขาอ่ะก็เกรงใจเขาเขานอนข้างใน
ครับ
พี่ก็จะทำไงอ่ะคือเมื่อก่อนยังไม่เคยเจอแบบนี้เคยนึกนะว่าเวลาถ้าตัวเองเจอเรื่องแบบนี้ตัวเองจะกลัวไหม
อืม ครับ
เคยบอกตัวเองว่าไม่กลัวแต่พอเจอข้างจริงเนี่ยมันกลัว กลัวมากๆเลย
อืม
ใจมันสั่นนอนก็ไม่ค่อยหลับ นอนน่ะพอเช้ามาก็เล่าให้พี่เขาฟังเขาก็หัวเราะไงก็เลยถามว่า
ครับ อืม
มันใช่ไหมไอ้ที่เรารู้สึกเนี่ยเราคิดไปเองหรือเปล่า
ครับ
หรือว่ามีจริงๆเขาบอกจริงๆ
อืม
คือกุมารทองของน้องที่มาฝากเขาห่วงพี่ไงค่ะ
อื
มันนอนเขาก็ไม่ค่อยอยากให้นอนเขาไม่ให้นอนอะไรอย่างเงี้ย
ม อืมครับ
นี่ก็เป็นประสบการณ์อีกอันหนึ่งที
อ๋อ่
ประสบมาแล้วแบบ มันเกิดขึ้นกับตัวเองเนี่ย
คือโดนในลักษณะของกึ่งหลับกึ่งตื่น
ถึงได้รู้ว่าไอ้เครื่องหลับเครื่องตื่นเนี่ยอารมณ์เนี้ยมันเป็นยังไง
อืม ครับครับครับ
ค่ะ
เออผมเมื่อเคยมีอาการคล้ายๆแบบนี้เหมือนกันคือเหมือนจะหลับ
ค่ะ
เหมือนมันจะตื่นมันก็รู้สึกตัวนะฮะแต่มันก็เหมือนมันจะหลับแต่ผมเคยเล่าไปแล้วว่าที่บ้านเนี่ยนอนอยู่เนี่ยฮะ
ค่ะ ค่ะ
ได้ยินเสียงเหมือนเป็นผู้หญิงตอนนั้นคือดึกละปิดไฟมืดตึ๊บเลย
ค่ะ
นะแต่รู้สึกว่าตัวเอง มีสติอะแต่ได้ยินเสียงผู้หญิงมาโทษนะฮะมาแบบ
ค่ะ
แห่อยู่ข้างหูอะ
ค่ะ
ผมก็แต่ไม่เห็นตัวแต่รู้สึกว่าเราหลับตาแต่เราหูเราอะได้ยินแต่รู้ว่าเป็นเสียงผู้หญิงที่บ้านของเราเองอะไรอย่างเงี้ยครับ ประมาณนี้ ลักษณะของกึ่งหลับกึ่งตื่นเหมือนกัน
อ๋อ
ฮะ
ค่ะ
นะครับอ่ะได้ครับพี่